เขาเริ่มไลฟ์แล้วคุณมาดึงกระออกรายการได้ไงคุณโอ๊ต
กูเพิ่งพูดเมื่อกี้ <laughs> ว่าอะไรก็ได้อย่ามีเครื่องเพศ
โอ้ยอันนี้มันน่ารักน่าชังคนดูเข้าใจไงเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ้าผมพูดว่ากันว่าไปอย่างหนึ่ง อันนี้หยอกหยอกพอแล้วหลังจากนี้ไม่มีแล้ว
ไม่เล่น ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีมึงด้วยมึงออกไปเลยปะ
เอออุ่นเอง
โอ้โหจังหวะเวิร์กพอยต์เลยอะ จังหวะเวิร์กพอยต์เลยอะเอออุ่นเองโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้จะพี่พวง
สวัสดีได้หรือยัง
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ
สวัสดีครับ
Line Shopping Monday ครับผมช็อปมันส์ดี วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคมครับในช่อง Line Shopping ครับวันนี้เราอยู่กับสินค้าที่น่าสนใจคือหมวดอะไรครับ
หมวด Gadget
Oh my god แล้ววันนี้อยู่กับอูนภาคภู
อ่า สวัสดีครับสวัสดีพี่โอ๊ตด้วยนะครับอ่าพูดตรงๆเลยว่าพอรู้ว่าต้องเป็น
มิ เออ
gadget เนี่ย
เออ
เข้ามือถือ search Google ก่อนว่า gadget แปลว่าอะไร พอชีบอกว่าคุยเรื่อง gadget ผมบอกไปเลยเฮ้ยเรื่องค่าตัวนี่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหา
อันนั้น budget แหมที่มึงถึงมึงมึงบอกว่าอ๋อชวนคุยเรื่อง gadget ให้พี่ใส่สีเลยมาดีอะ <laughs> วันนี้เข้ามาช็อป LINE Shopping นะครับผมช็อปง่ายแค่กด LINE Shopping ครับแต่พิเศษจริงพี่โอนวันนี้เมื่อซื้อสินค้านะครับชำระด้วยบัตรเครดิต
ครับ อืม
Rabbit Line Pay ครับผมก็จะได้รับ Line Point หนึ่ง point ของ Rabbit Line Pay ครับหนึ่ง point เท่ากับหนึ่งบาทเอาไปใช้เป็นส่วนลดได้
เฮ้ย
มีร้อย point ก็ลดได้ร้อยบาท
แบบนี้ยิ่งซื้อมากส่วนลดก็ยิ่งเยอะ
ถูกต้อง
เฮ้ยยอดเยี่ยมเลยอ่ะ
เอาไปลดได้เลยใครที่ดูไลฟ์อยู่ก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็พาเพื่อนๆมาช็อปด้วยสินค้าที่สนใจนะเราจะขึ้น
อืม
คิว อาร์ code ของร้านแล้วก็สแกนได้เลยถามจริงอ่ะปกติเป็นคนไฮเทคไหม
อ่ะผมพูดตรงๆนะ
เออ
ผม low-tech มากแล้วรู้เลยว่าติดมาจากแม่
ทำไมอ่ะ
ทุกวันเนี่ยเทคโนโลยีไปไกลมากแม่ผมเนี่ยสิ่งที่ล้ำที่สุดคือรีโมททีวีแล้วบางทีบางทีกดเปลี่ยนรีโมททีวีนะทีวีไม่เปลี่ยนนะแต่แอร์แม่งปุ๊บปั๊บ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 เลย
เออ รีโมทเหรอ อืม <laughs> นี่นี่มีคนบอกว่าพี่ครับ gadget อร่อยมากครับทอดมาแล้วร้อนจิ้มซอสบาร์บีคิวครับ
อันนั้นอันนั้นแกเจอะไร
นักเก็ตนักเก็ต
เอานั่นแก
gadget มันต้องมีสไตล์
ครับพี่โอ๊ตครับ
เคสโทรศัพท์นั่นนี่นู่นขอดูเคสโทรศัพท์หน่อย
อ่า เคสโทรศัพท์ครับทำไมธรรมดาของผมไม่ธรรมดา
เฮ้ย
เออ
Kevlar เหรอตีตีซิ่งเหรอ
เออ พี่เซ้งทำไมธรรมดา
โอ้เป็น wireless charge ได้ด้วย
เพิ่งมารู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามันชาร์จได้ตอนแรกงงนึกว่าใช้เก็บเหรียญ
ไว
เพราะว่าเอาไว้ในกระเป๋าก็งงเฮ้ยเหรียญสิบเหรียญบาทแม่งมันติดเต็มไปหมดเลยวะ
มาดูร้านแรกกันเลยครับผม Another Case ครับโอ้ร้านนี้ก็เป็นเคสมือถือนะครับผมมีทั้งหมดสามลายครับมี Sunset นะครับ Ocean Blue แล้วก็ Moonlight ครับเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาเอานี่รอ
ไม่ให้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 คุณต้องไปซื้อใน LINE Shopping เท่านั้น
สมพงษ์สมพงษ์สั่งซื้อใน LINE Shopping ให้เลยโทรศัพท์ผมอยู่กับสมพงษ์อยู่ผมใช้มา
มึงกล้ามึงกล้าให้รหัสปะล่ะจะได้เปิดดูข้างในมีอะไรบ้าง
อย่าเลยอย่าเลย
บอกมาดิร้านที่สี่ครับร้าน Angle Thailand ครับที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี
ครับผม
ชอบวัสดุมากเลยอะวัสดุมันแบบแข็งแรงแล้วก็ดูแบบน่าใช้อะนะ
ขอจับบ้างได้ไหม
ที่ชาร์จเหรอ ก็อยู่ดีๆหันมาหากูแล้วบอกขอจับบ้างได้ไหมกูจะไปรู้เหรอปกติเวลามึงไปกับกูเวลามึงขอจับก็ไม่เคยขอจับที่ชาร์จ อ่าร้านต่อไปครับผมบันนี่ชุดฟิล์มครับผมสายหนังคล้องมือเฮ้ยเนี่ยนี่เขาให้อันนี้ด้วยเหรอเขาให้ถุงนี่ด้วยเหรอโอ้ยน่ารักเหมือนเป็นถุงใส่เคสใส่อะไรได้ใส่โทรศัพท์ใส่กล้องเล็กๆ
แล้วบางทีถ้าสมมติว่าแบบอบขนมปังก็สามารถที่จะ
อ๋อ
หยิบออกมาได้ด้วยใช่
ใช้เป็นถุงมือ กันร้อนเหรอ
ใช่หรือว่าถ้าสมมติมีลูกมีหลานก็เล่นเป็นเหมือนแบบว่าสวัสดีขอลอยเขียนได้สวัสดีอ่า
โอ้ อ๋อ ของเล่นเป็นของเล่นอ๋อเหมือนมึงไม่ได้ออกจากบ้านเหมือนกันนะ ชวนพี่อูนคุยหน่อยช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้าง
อย่างที่บอกกันว่า social distancing
อ่า
ของผมจะเป็น social working ด้วยคือเว้นระยะห่างจากงานพอสมควร
อ๋อเหรอ
ไม่มีงานเลย
อยู่บ้านนอนเล่นแกดเจิตบ้างไหม
มันก็ต้องมีบ้างเพราะว่าช่วงนี้ผมเชื่อว่านอกจากผมเนี่ยหลายๆคนต้องกักตัว
เออ เออ
ต้องต้องห้ามออกไปไหน
เออ
gadget นี่สำคัญมากโทรศัพท์มือถือเราต้องเล่นเล่นเล่นสักนิดนึงเออ
เออ อ่าแท็บเล็ตมีไหมแท็บเล็ตอะไรแบบนี้
ผมมี iPad ผมมี iPad ใช่
อ่าก็เอาไปจอใหญ่หน่อย
ใช่จอใหญ่หน่อย
บางทีมือถือมันไม่มันไม่ค่อยชัด
ถูกต้อง
แนะนำว่าอย่าต่อบลูทูธเพลิน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวบางทีเปิดหนังแล้วมันไปลั่นห้องข้างๆ <laughs> บางทีเร่งเสียงสุดเลยเอ๊ะทำไมเสียงไม่ดังนะอ๋อไปแล้ว <laughs> อยู่ฝั่งตรงข้าม สินค้าต่อไปนะครับผม Moon Spectrum Light นะครับมองไกลๆนี่นึกว่าแว่นขยายนะครับ
มันคืออะไรพี่โอ๊ต
มันเคยเห็นป่ะเดี๋ยวนี้พวกเน็ตไอดอลพวกดาราที่เขาถ่ายแล้วแล้วมันจะเป็นไฟแบบสีส้มๆเหลืองๆอ่ะ เออแบบโรเซ่แบบอะไรอย่างงี้ที่มันเป็นแบบอยู่ในห้องขาวๆแล้วมันจะเป็นไฟเหลืองๆไฟส้มๆอ่ะเป็นดวงๆอ่ะ
โรเซ่นี่คืออะไรซอสมะเขือเทศเหรอ
โอ้ย
อะไรโรเซ่คืออะไร
แบ็คพิงไง
อ๋อ
เออคนไหน
เฮ้ยนะเฮ้ยนะ
นี่เขาบอกว่าฮิตมากนะในแบบสาวๆเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะเออ
ผมนึกนึกภาพออกเน็ตไอดอลชอบใช้ไงสีอุ้ยเฮ้ยโอ้ย
นี่ ฮิจูเวดเดตุดุตุดุตุตุดุตุดุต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 ุห้าแยกปากเกตตุดุตุนี่อันนี้ไบใช่ไหมไบเออนี่ไบก็ใช้
น้องไบร์ทไงใช้ตอนคุยกับพี่โตอ่ะ
ไบวิน
เอ้าก็ไม่บอกให้เรียบร้อยใครจะไปรู้
พี่อูนเหมือนนอนมาเต็มครับไม่ใช่ไม่ใช่นอนมาเต็ม
นอนเต็มนี่ ไม่มีงานอ่ะ
ไม่มีงาน
ไม่มีงานอ่ะ
ไม่งานเป็นเดือนแล้ว
อยู่บ้านเป็นเดือนแล้วอ่ะ
นี่ก็ถามว่า Spectrum Light นี่เหมาะจะทำอะไรพี่พี่อูน art gallery
เปิดเพลง Open the Door คอคอไว้อ่ะ It's Mickey
ฮะฮะ
Lazy
อะไรนะ
The same the thing อะไรเนี่ย
มึงฟังมึงฟังแอปไหนวะ ให้กูฟังใน YouTube ไม่ร้องงี้ร้องไงนะ
It's Mickey
ไม่เหมือนเดิมด้วย ไม่เหมือนเดิมด้วยอ่ะอันนี้กูซื้ออันนี้กูซื้อนะ
การผมเห็นราคาผมตกใจ ผมซื้อด้วย
ราคานะครับจะ ซื้อด้วยเหรอเอาไปทำอะไร
อืม สปอตไลท์ตั้มก็ต้องเอาไว้ตั้มดิ
เอาเหรอเอา
ชื่ออะไรนะ
สเปกตรัม สปอร์ตไลท์ ร้านต่อไปครับ iPower Go ลำโพงบลูทูธแบบวินเทจครับ
ครับ
เฮ้ย
คุณชอบจูนอะไรแบบนี้เนาะ ผมเห็นบ่อยแล้วนะหลายทีแล้วนะ
ทำไมไม่ห้าม
ห้ามได้ไงกูก็จูนอยู่ฝั่ง
蓝牙模式。
ฮะ
อุ้ย
关机。
กวนจีอ้าวกวนตีนเอาเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาจีนเขาบอกพร้อมใช้งานเออ
อ๋อ ไอ้บ้า ร้านต่อไปครับผม หกสิบห้า Smart Tools สว่านไร้สาย
เฮ้ย
โอ้ยมันมันหมุนสองด้านได้ด้วยนี่กดด้านนี้คือหมุนจากขวาไปซ้าย
อืม
กดด้านนี้หมุนจากซ้ายไปขวาเออ
น็อตบางทีไม่เหมือนกันไง
ก็คือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน ซ้ายไปขวาคือขันเข้า
อ๋อ
ขวาไปซ้ายคือขันออกไอ้ควายร้านต่อไปครับ Home Hug Smart ครับกรอนประตูดิจิตอลครับ
กรประตูเหรอ
ครับผม
อันเอ๋ยอันนี้เรียกกรประตู
อยากจะให้ดูโอ้โหใหญ่จัง
เธอเท่านั้นที่มาณจังงัง
โถงามขำน้องเอ๋ยใหญ่อู้หู โหชิ้นต่อไปนี่ชิ้นใหญ่
อะไรอ่ะ
โฮมฮักเหมือนกันแต่เมื่อกี้เป็นอะไร door lock อันนี้ lock door
ไม่ไม่ใช่สิ
โทษที
โซฟา
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
เฮ้ย บอกเลยว่านิ่มจริงๆดูด้วยตาเปล่ารู้แล้วว่านิ่มแต่พอเอามือมาจับนี่บอกเลยว่าโอ้โหนิ่มมากนิ่มสุด
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มึงเจอ door lock ว่ะ
ที่สำคัญมีให้เลือกสามสีนะครับ
ครับ
สีน้ำตาลเข้มสีดำสีครีมหุ้มด้วยหนังปูปูปู
ครับผม พี ยู
ฮะ
พี ยู อ๋อนี่กูนอนอยู่บนกระดองเหรอเนี่ย อ๋อกล้ามมันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมีคอมเมนต์เข้ามาเมื่อกี้
ว่า
นั่งซ้อนสองได้ไหมครับ
ได้ไหมปกติเราซ้อนสามกันยังได้เลย
เฮ้ยกูว่าอ่านต่อดีกว่า
ทำไมเมื่อกี้ตาแบบนึกภาพตามด้วยอ่ะ
ใช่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 
เออเฮ้ย
เออ
เฮ้ยดีจริง
ซื้อห่อหมกพี่โอ๊ตสแกนตรงไหนคะ
<laughs> ไม่สนใจแหนมต้มจิ๋วบ้างเหรอครับ
เอ่อ บี ที ยี่สิบเอ็ด สเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือครับพี่อูนขนาดนะครับผม ยี่สิบมิลลิลิตรเท่านั้นเองเขาเรียกเป็นเหมือนแบบเหมือนการ์ดอ่ะ
พกใส่แบบนี้ได้ไงใส่แบบว่าออกไปไหนมาไหนเออแล้วก็แบบอุ้ยจะขึ้นลิฟต์ปุ๊บแล้วก็กดอ่าขึ้นลิฟต์เสร็จก็เก็บไง
นี่ อ่าเห็นไหม อ่า ขึ้นลิฟต์เสร็จ เอ้ยมึงล้างอีกทีสิ
อืม
นั่นแน่โอ้โหนะพวง อ้าววันนี้เต็มอิ่มสุดนะครับผมกับสินค้าหมวด gadget นะครับรีวิวกันแบบจุกๆนะครับ Live Monday Shop มันดีนะครับถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามถึงแม้ว่าจบรายการไปแล้วก็ยังไปช้อปปิ้งกันที่
ครับ ครับ
LINE Shopping ได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวันนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็จะมีให้ตลอดนะครับวันนี้ขอบคุณพี่อูนด้วย
อืม ขอบคุณพี่โอ๊ต
นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม Live Monday Shop มันดี LINE Shopping X กับโคตรคูลนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบคุณมากครั
สวัสดีคร
บเยั
บ
้